ทุ่นเตือนภัยเนี่ยมันเป็นสากลทั่วโลกที่จะต้องแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันถ้าตัวใดขึ้นสถานะสีแดงนั่นหมายถึงว่าใช้ไม่ได้ ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเร่งไปปรับปรุงทุ่นให้ดีคุณอย่าแสดงเขาเห็นว่าเราไม่รับผิดชอบประเด็นที่สองคือระบบสำรองต้องทำอันที่สามก็คือความตระหนักเนี่ยต้องสร้างให้เร็วที่สุด วันหนึ่งเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ปกตินะ มันชี้ไปได้สองแนวทางเลยในทางแรกก็คือว่าเป็นสถานการณ์ที่ซึ่งเกิดอย่างนี้เรื่อยมาอ่ะมาเกิดทีหน่อยเดือนนี้ซึ่งไม่ได้ไม่มีใครบอกได้เกิดเพราะอะไรหรือสถานการณ์ที่สองคือเกิดทีบ่อยอย่างนี้ภายในอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าจะเกิดใหญ่คืออันหลังสุดนี่เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่เคยเกิดในอดีตคือเกิด foreshock ก่อนแผ่นไหวเล็กๆแล้วก็ตามมาด้วยแผ่นไหวขนาดใหญ่ซึ่งไม่มีใครรู้ไงไม่มีใครยืนยันสิ่งที่ทำได้ณขณะนี้คือระบบต้องพร้อมเราไม่สามารถจะคาดการณ์แผ่นดินไหวได้ว่าจะเกิดใหญ่เกิดเล็กเกิดกลางเราไม่รู้หรอกแต่วันหนึ่งถ้าเกิดเกินเจ็ดขึ้นมาเนี่ยคุณพร้อมหรือยัง ทุ่นเตือนภัยเนี่ยมันเป็นสากลทั่วโลกที่จะต้องแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันถ้าตัวใดขึ้นสถานะสีแดงนั่นหมายถึงว่าใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นห้าตัวของอินเดียกับสองตัวของไทยเจ็ดตัวทั้งหมดในฝั่งอันดามันใช้ไม่ได้หมดเลยมันก็เป็นที่กังวลไงเพราะว่าไม่มีอาวุธที่จะสู้กับเขานะหรือสำหรับเตือนภัยในระยะยาวความหมายก็ว่าเราต้องเตือนภัยในระยะยาวชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเพราะว่าอะไรเพราะว่าสึนามิมันเร็วหนึ่งชั่วโมงมันมาถึงแล้วถ้าคุณไม่เตือนเนี่ยตอนนี้อาวุธที่คุณมีอยู่คือสถานีวัดระดับน้ำซึ่งเมื่อมันมาถึงแล้วสิบนาทีเองมันก็ปะทะแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเตือนภัยสิบนาทีคุณคิดว่าประชาชนจะหนีทันไหม ถ้าไม่มีทุ่นเตือนภัยต้องมีระบบเตือนภัยโดยฐานข้อมูลนี่เป็นที่สากลใช้แบบจำลองสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาว่าแผ่นดินไหวถ้าเกิดบริเวณรอยเลื่อนเนี่ยมันรู้ชัดแล้วว่ามันต้องเกิดบริเวณนั้นมันหนีไปจากนี้ไม่ได้เพียงแต่ว่าที่ไม่ชัดคือขนาดเท่าไหร่ล่ะเราก็ต้องตั้งสถานการณ์จำลองว่าถ้าแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแปดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเก้าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเหล่านี้เราพัฒนามาเราใช้ในการเตือนแทนทุ่นเตือนภัยที่มันเสียบ่อยๆซึ่งก็ใช้มาเรื่อยเพราะฉะนั้นเราเตือนภายในห้านาทีได้เลยตำแหน่งแผ่นดินไหวเนี่ยมันรู้ทั่วโลกเลยเพราะมันเป็นเครื่องมือที่แชร์กันทั่วโลกแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ไหนปั๊บจะขึ้นเว็บทันทีเราก็เอาตัวนั้นมาประเมินสึนามิเลยว่าจะเกิดหรือไม่เกิดมันมีอยู่ประมาณห้าร้อยหมู่บ้านนะในบริเวณชายฝั่งอันดามันเนี่ยที่มีความเสี่ยงที่จะโดนสึนามิเราก็แจ้งเตือนไปเลยห้าร้อยหมู่บ้านเลย ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเร่งไปปรับปรุงทุ่นให้ดีคุณอย่าแสดงเขาเห็นว่าเราไม่รับผิดชอบประเด็นที่สองคือระบบสำรองต้องทำอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเพราะว่าไม่เห็นความสำคัญเรื่อยมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยอันที่สามก็คือความตระหนักเนี่ยต้องสร้างให้เร็วที่สุดซักซ้อมให้เห็นว่าความตระหนักมันเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดเช่นยกตัวอย่างถ้าประชาชนเนี่ยไปพึ่งพิงระบบเตือนภัยบอกว่ามีทุ่นที่ดีแล้วมีระบบที่ดีแต่ว่าไม่ตระหนักอยู่ไปว่ายน้ำริมชายฝั่งเนี่ยแต่รู้ตัวว่ามันสั่นไหวเนี่ยก็ว่ายน้ำต่อรอระบบเตือนภัยเพราะว่าระบบเตือนภัยไม่ได้หมายความว่าพอเกิดแผ่นดินไหวเตือนนะเมื่อคลื่นเดินทางมาถึงทุ่นมันถึงเตือนแล้วเราอยู่ที่ชายฝั่งเราจะได้ยินเสียงสัญญาณไหมหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณคุณจะวิ่งภายในกี่นาทีสิ่งที่สำคัญสุดคือพอรู้ตัวว่ามีแผ่นดินไหวให้คุณหยุดว่ายน้ำวิ่งขึ้นไปที่สูงเลยนั่นคือความตระหนักไงต้องสร้างให้คน นิสัยเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละรอด ญี่ปุ่นจะสร้างให้คนตระหนักตั้งแต่แรกเกิดเลยในโรงเรียนเลยให้ช่วยตัวเองก่อน you จะไปรอความช่วยเหลือ you ช่วยตัวเองให้ได้ก่อนอันที่สองเมื่อ you ช่วยตัวเองได้ you ก็ช่วยครอบครัวช่วยสังคมได้เมื่อชุมชน you รอด you ก็ช่วยประเทศได้แต่การที่จะ self-help ได้ของญี่ปุ่นไม่ได้เขาบอกว่าให้ self-help you ก็ self ไปเรื่อยนะแต่ต้องได้รับข้อมูลจากหน่วยงานกลางคือรัฐบาลเช่นยกตัวอย่างขณะนี้เกิดแผ่นดินไหวที่นี่เราอยู่หมู่เกาะนี้เขาจะรู้ทันทีภายในสองนาทีว่า คลื่นจะมาถึงเขาภายในเวลาเท่าไหร่เขารู้จักระบบเตือนภัยโดยใช้ฐานข้อมูล Big Data เขานี่แหละจากนั้นศูนย์อพยพก็รับข้อมูลมาต่อเสร็จปั๊บก็ถ่ายทอดไปให้หมู่บ้านหมู่บ้านจะรู้ดีที่สุดไงเพราะว่าประชาชนเขารวมตัวกันเพื่อให้เป็นหน่วยงานขึ้นมาหน่วยหนึ่งอะแต่ว่าข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือเขาจะได้รับทั้งสองทางเลยไหมชาติก็มาใช่ไหมส่ง N ผ่าน เอ เอส เค จังหวัดก็ส่งผ่านไปทาง เอส เอ็ม เอส มือถืออะไรก็แล้วแต่มันสองทางมันประจบกัน